ด่วนฝรั่งชูโรงคนไทยครับยกพรพรรณคือสุดยอดมือเซตของโลกสื่อเกาหลีเองก็ยังแห่ปลื้มนะพาดหัวแรงเลยครับบอกว่าพรพรรณเนี่ยปรับตัวได้สำเร็จและก็เล่นได้อย่างเฉิดฉายซึ่งสื่อของเกาหลีเองสู่ฮกมากๆครับถึงขั้นพาดหัวข่าวใหญ่ว่าได้เล่นกับเซตเตอร์ระดับโลกครับเป็นลีกที่ได้เซตเตอร์ระดับโลกมาเล่นก็ในเกมล่าสุดที่พรพรรณนำ IBK ครับชนะไฮพาร์ทแชมป์เก่า 3-0 เซตซึ่งเป็นต้นสกัดของธนัชชาครับและเกมนั้นเอง IBK เนี่ยเล่นดีมากๆและคนที่เฉิดฉายและก็ได้รับ MVP ก็เป็นพรพรรณเกิดปราดของเราครับเซตเตอร์ทีมชาติไทยที่ตอนนี้โด่งดังมากๆในเกาหลีครับสื่อเกาหลีให้ความสำคัญมากรวมถึงเพื่อนร่วมทีมครับอย่างคู่หูอาเบอร์ครอมบีครับออกมายกย่องพรพรรณผ่านสื่อเหมือนกันครับสำหรับอาเบอร์ครอมบีหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยก็ทำแต้มได้มากที่สุดในเกมที่พบกับไฮพาร์ทที่ชนะไป 3-0 ครับซึ่งเขาก็ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีโดยสื่อเกาหลีเองเขาก็ถามเลยครับว่าเคมีระหว่างพรพรรณกับอาเบอร์ครอมบีเริ่มที่จะเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวพรพรรณเองก็ทำให้อาเบอร์ครอมเนี่ยมีโอกาสขึ้นตีสวยหลายครั้งและเมื่อเขาเนี่ยถูกถามว่าเป็นอย่างไรที่ได้เล่นร่วมกับพรพรรณเซตเตอร์ชื่อดังระดับโลกครับซึ่งอาเบอร์คอมบีเนี่ยเขาก็ออกมาตอบแบบว่าไม่กักเลยครับชื่นชมพรพรรณเต็มสปีดเขาบอกว่าการเล่นวอลเลย์บอลของพรพรรณสนุกมากฉันสามารถไว้วางใจเขาได้เพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆและมั่นใจว่าสามารถตีลูกที่พรพรรณจ่ายได้ทุกที่ทุกเวลาและนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกสบายใจในฐานะผู้เล่นตัวตีที่มีตัวเซตระดับโลกอย่างพรพรรณนี่แหละครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอเบอร์ครอมบีครับได้สัมภาษณ์แบบว่าไม่กักเลยครับชื่นชมพรพรรณแบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับเรียกว่ากักไม่เป็นกันเลยทีเดียวสื่อเกาหลีก็ช่างถามอเบอร์ครอมบีก็กล้าตอบนะครับกล้าถามก็กล้าตอบ
ใครที่สนใจ YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาขั้นต่ออายุได้ทุกเดือนมีแอดมินให้บริการ ราคาเพียง 59 บาทต่อเดือนเท่านั้น ต้องร้านนี้เลย ST Premium Shop ใครสนใจสามารถแอดไลน์สแกน QR Code หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ดู YouTube Premium ต้อง ST Premium Shop เลยนะ
และก็มาที่อีกสื่อหนึ่งครับซึ่งก็เป็นสื่อเกาหลีเหมือนกันครับอันนี้ก็พาดหัวตัวใหญ่นะเขาบอกว่าเซตเตอร์พรพรรณเฉิดฉายด้วยปลายนิ้วในเกมล่าสุดที่เก็บชนะเหนือไฮพาร์ทแชมป์เก่าได้ 3-0 นะครับ โอ้โหเรียกว่าพาดหัวแต่ละอย่างเนี่ยชูโรงพรพรรณชูโรงคนไทยของเรามากๆครับโดยในเนื้อหาของสื่อนี้ครับเขาบอกว่าปลายนิ้วของพรพรรณเป็นเซตเตอร์ชาวเอเชียที่เปล่งประกายเขามอบปีกให้กับผู้โจมตีโดยการโยนอันยอดเยี่ยมในนั้นฝ่ายตรงข้ามสับสนพรพรรณเป็นเซตเตอร์อันดับหนึ่งของเอเชียกลับมามีชีวิตอีกครั้งหลังจากที่พา IBK เก็บชนะหนที่ 3 ซึ่งเขาก็ได้รับเลือกให้เป็นตัวเลือกแรกในปี 2023 เอาชนะตัวบล็อกของฝ่ายตรงข้ามด้วยการกระจายบล็อกที่ยอดเยี่ยมการประสานงานระหว่างเซนเตอร์กับผู้เซตเป็นสิ่งสำคัญและบันทึกอัตราความสำเร็จได้ 50% มันเป็นเกมที่พรพรรณเปล่งประกายมากไม่เพียงแต่มีความสามารถในการโยนเท่านั้นแต่ยังสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีอีกด้วยและด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงมีการให้ความสนใจมากขึ้นกับการเลือกผู้เล่นต่างชาติและก็ผู้เล่นคนไทยนี่แหละครับ ซึ่งเขาก็ยังบอกต่อครับเขาบอกว่าเคมีระหว่างผู้เล่นแนวรุกกับพรพรรณก็ค่อยๆดีขึ้นหลังจากชนะเกมล่าสุดคว้าชัยชนะ2นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกของฤดูกาลหลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาแพ้ทั้งเกมในบ้านและก็เกมเยือนนี่แหละครับเสียงชื่นชมจากสื่อเกาหลีครับซึ่งก็ยังไม่หมดนะเขาก็ยังนำบทสัมภาษณ์ของโค้ชคิมโมซอนออกมาเขียนด้วยครับโดยก่อนหน้านี้โค้ชคิมโมซอนเองเขาบอกว่าปฏิเสธทุกครั้งที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับพรพรรณนะครับที่เขาบอกว่าการสร้างทีมเวิร์กช้ากว่าที่คาดไว้ครับแต่ว่าคิมโมซอนก็ยังบอกว่าให้เลือกอีกครั้งเนี่ยก็ยังคงเลือกพรพรรณเพราะว่าโค้ชคนอื่นยังทำนายว่าผลของการได้ตัวพรพรรณจะทำให้ทีมเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปซึ่งการแข่งขันเกมล่าสุดถือเป็นการชนะโดยการที่ไม่เสียเซตครั้งแรกและเคมีระหว่างผู้เซตกับผู้โจมตีได้รับการปรับปรุงและผสมผสานกันแล้วนี่ครับก็เป็นสื่อของเกาหลีอีกสื่อหนึ่งเกี่ยวกับพรพรรณครับก็ถือว่าพูดดีเลยนะครับสำหรับสื่อเกาหลีสื่อนี้ก็มีคำพูดของกิโมซอนด้วยที่เขาเองหลังๆมาก็เริ่มที่จะยอมรับพรพรรณครับไม่โทษพรพรรณนะเวลาออกมาสัมภาษณ์อย่าง2เกมล่าสุดก็ไม่ได้โทษพรพรรณเลยครับไปโทษตัวตีแล้วก็บอลแรกที่ตามพรพรรณไม่ทันครับซึ่งก็ทำถูกต้องนะครับเพราะว่าพรพรรณไม่ได้ผิดอะไรครับเล่นเร็วกว่าแต่ว่าต้องปรับไม่ช้าก็ไม่เป็นเรื่องเท่าไหร่ครับซึ่งเขาเองก็พยายามปรับนะแล้วก็ปรับได้ดีด้วยครับปรับเพื่อนร่วมทีมให้เล่นเร็วขึ้นด้วยอย่างเกมล่าสุดบอลเร็วเนี่ยมาเป็นว่าเล่นจริงๆนะครับทำเอาคิโมซอนเนี่ยปรบมือกันรัวๆเลยที่คว้า MVP เกมล่าสุดได้นี่ก็เป็นสื่อของเกาหลีครับส่วนสื่อของเกาหลีอีกสื่อหนึ่งครับยังไม่หมดนะครับยังมีต่อเรื่อยๆซึ่งสื่อเกาหลีสื่อนี้ครับก็พาดหัวตัวใหญ่เช่นเดียวกันครับเขาบอกว่าเซตเตอร์แห่งทีมชาติไทยอย่างพรพรรณปรับตัวเข้ากับวีลีกของเกาหลีใต้สำเร็จแล้วหรือยังโดยในเนื้อหาเนี่ยก็มีบอกว่าพรพรรณที่สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะตัวเซตเริ่มต้นของ IBK ได้นำทีมเนี่ยคว้าชนะอย่างสมบูรณ์แบบโดยการบริหารเกมที่มีทักษะและการโยนลูกที่น่าตื่นตาตื่นใจแสดงให้เห็นถึงชื่อเสียงของเขาในฐานะเซตเตอร์ทีมชาติไทยเป็นอย่างมากมีต่อนะครับเขาบอกว่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามพรพรรณเองก็เพิ่งที่จะเข้าร่วมทีมค่อนข้างช้าเนื่องจากเขาเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติแม้ว่าพรพรรณจะเป็นหนึ่งในนักเซตตัวท็อปที่ดีที่สุดในเอเชียมีทักษะโดดเด่นแต่ว่าก็ยากที่จะคาดหวังผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมหากเขาทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ไม่ดีนักซึ่งบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า IBK ควรเลือกกองหน้ามากกว่าตัวเซตเนี่ยครับเขาก็วิเคราะห์ออกมาเป็นฉากๆเลยครับสำหรับสื่อของเกาหลีสื่อนี้ครับพาดหัวตัวใหญ่พาดหัวแรงด้วยวิเคราะห์ออกมาดีด้วยครับซึ่งเขาก็ยังบอกต่อนะเขาบอกว่าแม้ว่าจะย่ำแย่ในเกมเปิดสนามแพ้3เกมรวดโค้ชคิโมซอนก็อดทนและให้โอกาสพรพรรณส่วนพรพรรณเองก็ค่อยโชว์ฝีมือนำ IBK คว้าชนะ3นัดรวดเหมือนกันและในเกมล่าสุดที่พรพรรณแสดงการกระจายการโจมตีอย่างสม่ำเสมอซึ่งไม่ได้เน้นด้านใดด้านหนึ่งในขณะที่ทำงานร่วมกับตัวบล็อกกลางโดยเฉพาะในเซตที่3ทำสกอร์เร็วจากการโยนมือเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ของพรพรรณและแม้ว่าจะคว้าชัยชนะครั้งที่3ของฤดูกาลแต่ยังคงมีหนทางอีกยาวไกล ซึ่งอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากสำหรับ IBK ที่มีศูนย์กลางของทุกสิ่งคือพรพรรณมือเซตระดับท็อปของเอเชียและก็ระดับโลกผู้ซึ่งปรับตัวเข้ากับวีลีกอย่างราบรื่นผ่านเคมีที่เข้ากันได้ดีกับเพื่อนร่วมทีมทันทีเมื่อเขาเข้าสู่รอบที่2ของฤดูกาลนี่แหละครับโอ้โหพาดหัวตัวใหญ่แล้วก็ยังเขียนยาวด้วยนะครับสำหรับสื่อเกาหลีขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับหากใครสนใจ YouTube Premium ที่ดู YouTube แล้วไม่มีโฆษณากวนใจครับสามารถต่ออายุได้ทุกเดือนและก็ราคาถูกครับพิเศษเพียง59บาทต่อเดือนเท่านั้นและก็เป็นของแท้ 100% ด้วยนะครับเป็นตัวกลางในการหารค่า YouTube Premium ซึ่งแอดเองก็ใช้เหมือนกันนะครับในราคา59บาทและยังมีพิเศษอีกครับถ้าบอกว่ามาจากช่องเซียนสนามเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นให้ครับรับวันใช้งานเพิ่มไปเลยอีก5วันหากแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับหรือว่าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ชื่นชมเลยครับเพราะว่าพรพรรณเกาหลีก็ยกให้เป็นมือเซตอันดับหนึ่งของเอเชียแล้วนะครับแบบนี้คือไม่ใช่แค่เอเชียแล้วครับระดับโลกเองเขาก็ยังยกย่องเพราะว่าพรพรรณเนี่ยฝีไม้ลายมือก็ได้มาจากนุสราต้อมคำแล้วครับเซตเตอร์ตำนานที่ตอนนี้ไปลุยลีกอเมริกานะครับยังไงก็ต้องติดตามนะครับสำหรับผู้เล่นไทยของเราทั้งลีกญี่ปุ่นและก็ลีกเกาหลีตอนนี้ญี่ปุ่นเองก็ไม่น่าห่วงอะไรนะครับฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ถึงแม้ว่าสภาพทีมจะยังไม่ดีเท่าไหร่สำหรับลีกของญี่ปุ่นส่วนเกาหลีตอนนี้ก็เริ่มอยู่ตัวแล้วครับพรพรรณเองก็ยึดตัวหลักธนัชชาก็ตัวหลักวิภาวีก็ตัวหลักยังไงก็อย่าลืมตามเชียร์สาวไทยไปด้วยกันนะครับตอนนี้กระแสกำลัง fever ที่ต่างประเทศติดตามกันยาวๆเลยครับแบบนี้เอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับกับข่าวดีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ